สองคนเติมตาย สี่คนหามสามคนแม่คนหนึ่ง
จะไปขาดมันจะเหลือ เครื่องบุญทั้งปวงกิเลสตาพอทิม กินที่บุญดังเก่า ดอกมงเนก็สิมีหมอง
สีเครือน้องคุณมาซื้อเมน วัดป่าน้องแก้งของเราเป็นที่ เรียบร้อยนะครับแต่ว่ากับพระท่านได้ถึงขนาด กำลังยกจาก รถอยู่ ก็ขออนุญาตนำเรียนพี่ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับ สถานที่นั่งหรือว่าสถานที่ต้อนรับกัน ยังมีอยู่ ก็ขอเรียนเชิญเข้ามาทางใน ครับขอเรียนเชิญครับเข้ามาทางในยังมีที่นั่งที่ทางเจ้าภาพได้จัดไว้ อยู่นะครับในขณะนี้ ก็ขอให้ลูกหลานของเราได้เตรียมน้ำมะพร้าวน้ำหอม เพื่อว่า เป็นการล่อรับนะครับน้ำมะพร้าวน้ำหอมแล้วก็เตรียมไว้ มีอย่างแน่เอามาเตรียมไว้ ครับขอเรียนเชิญนะครับพี่น้องท่านผู้มีเกียรติที่กันหกลูกเจ็ดลูก ตลอดถึงสามเณร
ต้องเอาแบบ
ลูกหลาน
ต้องเอาแบบใหญ่เนาะ
ครับขึ้นที่พร้อมเนาะครับน้ำมะพร้าวเอามา เตรียมมาน้ำมะพร้าว
จากลาว่ามันสิบ่มีแนวเอา
ครับทางฝ่าย เป็นก็คือสิพร้อมแล้วขอกราบนิมนต์ครับผม ขอกราบนิมนต์ ไพ่สิ่งกันและกันหลังจาก สามเณรแล้วก็คือพี่น้องท่านผู้มีเกียรติตอนนี้ก็กำลัง กับสามเณรผู้บวชเกิดก็เป็นลูก ของคุณแม่อ่อน หรือว่าย่ายอ่อน ครับคุณแม่อ่อนย่ายอ่อนนั่นเอง ของเขานี่ก็ เป็นลักษณะที่ บังเกิดขึ้น บุญนำผ่า เบิ่งแน่เด้อ เบิ่งของสามเณรหน่อยนำแน่ ผ้ากระทรวงสิบุญแน่ เบิ่งแน่ผู้ซอย เบิ่งอันนี้เล่าแน่ เล่าก็จับแน่ บายแน่ล่ะ ก็ธรรมดาเนาะ มันเรื่องเป็นปริศนาธรรมบอกว่า สี่คนเถิงตาย สี่คนหาม สามคนแห่ คนหนึ่งนั่งแคร่ แล้วก็สองคนเถิงตาย สี่คนหามก็คือ ดินน้ำลมไฟเห็น
ไม่ยังพอเอาใส่กระตา เขาเอาให้แล้วก็ใส่กระตาน่ะตัว กินแล้วมันกินยาก
กับเฮาก็คือสิมีการถ่ายภาพอยู่มั้งซองเบิ่ง เตรียมตัวถ่ายภาพซะก่อนเนาะ ถ่ายภาพอยู่มั้งซองเบิ่ง สามเณรก็ถ่ายภาพได้ลูกหลาน กลับมาอีกสักก่อน จะพอไปแล้ว สามเณรลูกหลานถ่ายอยู่ดอก ถ่ายภาพอยู่ เอาถ่ายภาพ ไป ภาพ ลูกหลานไปถ่ายภาพ แต่ว่าถ่ายก็สิบ่ถ่าย บ่ไปเบิดปานใดก็ได้ดอก ที่ก็เบิดมันหลายโพดเนาะ <laughs> เอาไป เอาชุดจัดให้แน่ ลูกหลานนี่หลายอยู่เด้ เอาสามเณรซะก่อน ครับ หลังจากถ่ายภาพแล้วก็สิได้ประกอบพิธีในโอกาสต่อไปนั่นก็คือไหว้พระรับศีล พระเดชพระคุณท่านเพิ่นก็สิไปสวดมาติกาบังสุกุลหรือให้บุญนั่นเอง หลังจากนั้นเฮาก็ค่อยถวายเครื่องไทยทานต่างๆ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณแม่อ่อน แล้วก็คือสิเป็นการทอดผ้าบังสุกุล ก่อนแต่จะทอดผ้า ก็สิมีการมอบเงินฌาปนกิจต่างๆ ให้แก่ญาติของคุณแม่อ่อน คุณแม่อ่อนศรี เกื้อหนองกรุง ครับ ส่วนมากก็มีตั้งแต่เอิ้นแต่แม่ยายอ่อนซื่อๆ ที่จริงชื่อของเพิ่นนี่มีศรีนำ แม่ยายอ่อนศรี แม่ยายอ่อนศรีนี่ ปกติเพิ่นก็เป็นคนมีร่างกายแข็งแรงอยู่ แต่ว่าเข้าประจำก็คือโรงพยาบาลรักษาเรื่อยๆ มาตลอด
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมา อกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมา สุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมาอทุกขมสุขายเวทนายสัมปยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรมา อุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินุปาทานิยธรรมาอนุปาทินานุปาทานิยธรรมา สังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมา อวิตกสวิจาราธรรมาอวิตกวิจารมัตตาธรรมาอวิตกวิจาราธรรมา เอติสหคตาธรรมาสุขสหคตาธรรมาอุเบกขาสหคตาธรรมา ทัสเนนะปะหัตถปะธรรมาภาวนายะปะหัตถปะธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายะปะหัตถปะธรรมา ทัสเนนะปะหัตถปะเหตุกาธรรมาภาวนายะปะหัตถปะเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายะปะหัตถปะเหตุกาธรรมา อาจยคามิโนธรรมาอปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมา เสขาธรรมาเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมา ปาริตาธรรมา มหคตาธรรมาอัปปมาธรรมา ปาริตาลมนาธรรมา มหคตาลมนาธรรมาอัปปมานาลมนาธรรมา เอนาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมา เอจตานิยตาธรรมาสมตานิยตาธรรมาอนิยตาธรรมา มาคาลมนาธรรมามาคาเหตุกาธรรมามาคาธิปติโนธรรมา อุปนาธรรมาอนุปนาธรรมาอุปาทิโนธรรมา อาติตาธรรมาอนาคตาธรรมาปัจจุปันนาธรรมา อาติตาลัมมนาธรรมาอนาคตาลัมมนาธรรมาปัจจุปันนาลัมมนาธรรมา อาจตาธรรมาปหิตาธรรมาอาจตาปหิตาธรรมา อาจตาลัมมนาธรรมาปหิตาลัมมนาธรรมาอาจตาปหิตาลัมมนา
เขาทุกหมู่บ้านนะครับหมู่ที่3เพราะว่าคุณแม่อ่อนเพิ่นก็อยู่หมู่ที่3นะครับ ครับก็ขอขอบคุณ ก็รู้สึกว่า มันน้อย บันไดขึ้นเม่นน้อย
บ้านท่าโดนคักก็แม่นบ่
ก็ขอความกรุณาจาก
บ้านท่าโดนก็นี่แม่นบ่
ท่านผู้มีเกียรติ ครับ
แต่ว่าของมันพยสอบไปอยู่
สุภาพบุรุษทางขวามือ
โดนมาครั้งเที่ยวก็อยากจะออกก็อยากทำ
ติดตามไปพี่น้องนะครับ เอาสามเณร น้อยๆ
หนู
เข้าแถวเข้าแถวเฮา
เจ้าได้ยินบ่หนูว่าอยู่ไสแล้วก็ว่า
ครับเณรน้อยไปบ่ไหว เณรน้อยซ่าก็เลยซ่าเนาะ
อยู่ไสแล้วหมดเขาวางเงินบ่ซั่นเขาว่า
ข้างบนข้างบน เพิ่นบอกให้อยู่ข้างซ้ายมาเดี๋ยวจะไป
ก็เจ้าก็เต็มอยู่เห็นบ่ยายผู้ชายเต็มอยู่ทางนี้มาก
เพิ่นมานี่
ได้หน่อยไปทางคุณรอดไปรอดไปย่างไป
พระเจ้าเข้าข้างหน้าแม่จ้ะ
โอ้ยมันหูน้อยนะ
ขออนุญาต
เจอกันเดี๋ยวหาเจอมันบ่เห็นหงได้เดซื่อ
ส่วนทางบุญอุทิศ ขอเป็นวันจันทร์
มีบ่มีอยู่จ้าข้างหน้า เดี๋ยวจังเอาจ้ะเอาเข้ามาเข้ามา
ขอเป็นวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ
โอ้ยมาหูน้อย
ขออนุญาตนักเรียนพี่น้อง ได้ ถวาย หรือว่าทำบุญอุทิศ ทำบุญอุทิศก็คือเราพี่น้อง
ไปเก็บเงินตั้งกันไป หนูหนูพูดบ้านอยู่ทางพูด
อนุญาตวันจันทร์นะครับ เอา ครับจำเป็น ข้ามบ่ข้ามก็จำเป็น นะครับ เอาว่า
แย่มือ
ไปรับประทานอาหาร ที่บ้าน เจ้าภาพกันทุกคนทุกคนเด้อ ขออนุญาตนะครับ เรียนเชิญ ไปรับประทานอาหารที่บ้าน
น้อย
เจ้าภาพ คือบ้านของ
เจ้าเฮ็ดอันนี้น้อยเนาะ เจ้าเฮ็ดประตูน้อย
บ้านอยู่ไกล เราก็มาฮอดเนาะ
เอาเจ้าว่าข่อยว่า ขยายใหม่แน่เด้อบาดนี้
เป็นตาได้คิวไปเฮา เอาขายังไว้สักก่อน
เหรียญหนึ่งเรา
จ้า
โอ้ คือวางหน่อยแท้ ท่าน สอบต. นั่น ครับ รู้สึกว่าบันไดมันน้อย มันก็เลยขึ้นยากจักหน่อย
แก้บ่
บันไดมันน้อย ขึ้นยากจักหน่อย ก็เป็นอย่างส่วนลงครับ ลงทั้งสองทาง
แล้ว เอา เจ้าเสียบ่ล่ะ อยู่ไสเท่าหนู
ในฝันเนี่ย
เจ้าเสียข่อยบ่บาทน้อง
พี่น้องลงได้ทั้งสองทาง แล้วก็ขอความ
ไป เรียบร้อยพี่น้อง กลับบัดนี้ กลับแล้วค่ะ กลับแล้วพี่น้อง